بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่น้องผู้ศรัทธาครับ วันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องกิจกรรมศาสนสถานและสถานศึกษาที่เป็นความร่วมมือของพี่น้องที่เริ่มต้นกันมานะครับ ก็คือวันนี้เราอยู่หน้าโรงเรียนฮาฟิซบ้านรักกุรอาน เขตคลองสามวานะครับ ซอยไทยราช50 เป็นสถานศึกษาที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้เยาวชนของเรานะครับ โดยหลักสูตรนโยบายของที่นี่ก็คือนโยบายเราจะรับเด็กที่จบม.ปลาย หรือจบซะนะวีอายุ 18 ปี อันนั้นคือช่วงที่ 1 หรือเด็กที่จบม.3 นะครับ นโยบายของเราก็คือเรียนฮาฟิซหลักสูตรอินชาอัลลอฮ์ท่องจำ1ปี พร้อมกับเรียนภาษาอาหรับควบคู่ วันนี้เราเปิดมาเป็นปีที่ 3 แล้วการเริ่มต้นกับการก่อสร้างนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์เสร็จสิ้นสมบูรณ์ในเรื่องของสถานศึกษา งบประมาณใช้ที่ 26 ล้าน อัลฮัมดุลิลละห์มาชาอัลลอฮ์จากเม็ดเงินที่พี่น้องได้ร่วมกันมา แต่วันนี้นะครับเราจะมีงานวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นงานระดมทุนเป็นการร่วมใจจากพี่น้องผู้ศรัทธาจากหลากหลาย จากพี่น้องไม่ว่าจะเป็นทางผู้นำศาสนาผู้นำองค์กรประธานมูลนิธิ หรืออิหม่ามมัสยิด แล้วก็นักธุรกิจผู้ประกอบการหัตถ์นะครับ มารวมตัวกันต้องการให้พี่น้องนั้นได้มีส่วนร่วม ถ้าท่านสะดวกอยู่ไม่ไกลเชิญชวนครับ วันที่ 12 กุมภาพันธ์เริ่มต้นตั้งแต่ตอนเช้านะครับ 10 โมงจะเป็นพิธีเปิดตอนเช้าเปิดอาคารเรียนนะครับ และช่วงค่ำเป็นรายการของการเปิดภาคค่ำโดยอาจารย์ชริฟศรีเจริญนะครับ แล้วก็มีร้านค้าขายของเพื่อที่จะนำรายได้ หรือมีร้านเสื้อผ้าที่จะเป็นที่จับจ่ายของพี่น้องที่ร่วมกับการที่จะซื้อเตรียมในเดือนรอมฎอนนะครับ วันที่ 12 ก็คือวันพุธ แต่ถ้าพี่น้องที่อยู่ไกลต้องการที่จะร่วมทำบุญนะครับ ก็สามารถที่จะโอนเข้าได้ที่ธนาคารกรุงเทพนะครับ โดยเราต้องการระดมทุนเงินก้อนนี้ เพื่อที่จะไปใช้หนี้กับผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ให้ยืมมาประมาณ 4 ล้านนะครับ อินชาอัลลอฮ์พี่น้องครับท่านจะบริจาคในวันนี้หรือวันงาน หรือหลังจากวันงานหรือช่วงเดือนรอมฎอนก็ได้ เพื่อเราจะได้เริ่มต้นกับการที่จะทำกิจกรรมในเรื่องการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง และอินชาอัลลอฮ์เราคงจะไม่จัดงานบ่อยแล้วนะครับ เพราะเราจะเดินหน้ากับการที่จะมีการเรียนการสอน แล้วก็จะมีงานประจำปีในเรื่องของการมอบชะฮาดะห์กับเด็กที่เรียนจบ อินชาอัลลอฮ์ครับ วันนี้เด็กที่จบม.6 แล้ว จบซะนะวีแล้วมาอยู่กับเรานะครับ ก็มี 2-3 คนแล้วครับที่เริ่มได้รับทุนไปเรียนต่อในประเทศอาหรับ เพราะว่าเราต้องการให้เด็กที่ช่วงจบซะนะวีเนี่ยเขาไม่มีที่ไป เขายังไม่ได้มีที่เรียน แต่เราไม่ต้องการให้เขาเลิกเรียน เราจึงเปิดรับเขามาท่องจำอัลกุรอานนะครับ รับเด็กจบม.6 หรือซะนะวี รับเด็กจบม.3 และก็อาจจะมีเด็กป.6 บางคนนะครับ ต้องการที่จะมาเรียน เราก็จะดูความสามารถของเขา ที่นี่เป็นเปรียบเสมือนอาคารของบ้านท่าน ที่นี่เปิดรับนะครับ ให้ท่านมาเที่ยวมาชม หรือแม้กระทั่งพี่น้องที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด เรามีการเตรียมห้องไว้สำหรับการที่จะให้ได้มาดูแลและมาช่วยเหลือกันนะครับ มีอะไรก็ติดต่อประสานกัน เพราะที่นี่คือเหมือนเป็นโรงเรียนของท่านด้วยนะครับ ท่านมาเราดีใจ และท่านบริจาคก็คือจะเป็นซอดาเกาะห์ทานไหลรินของท่านครับวะญะซากุมุลลอฮุค็อยรอน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์